ขอเรียก เดคิซุงิครับ ไม่มีอ่ะอ๋อ
โอเค
เอา
อ่า ผมขอเลือกซูเนโอะซูเนโอะ
Oh my God!
เฮ้ยจบแล้วเหรอ
เอาเอา
จบแล้ว
และนี่คือรายการทำเป็นเล่
ทำเป็นเล่น
น ครับทำเป็นเล่น EP นี้เรามีเกมใหม่กันมาอีกแล้ว
ใช่
ชื่อเกมว่า
สไปเดอร์แมน2
ตั้งเองเรียกเองสิครับ
อ่ะ
ชื่อเกมว่าที่ข้างๆเธอขอฉันเถอะนะ
ครับเกมนี้ก็จะเป็นคล้ายๆเป็นเกมสันทนาการหน่อยๆไม่ได้ใช้อุปกรณ์อะไรมากใช้แค่เก้าอี้เราก็จะมีเก้าอี้เกินจำนวนคน1จำนวนและตรงกลางเนี่ยเราจะมี3ที่เดี๋ยวเราจะแจกการ์ดว่าแต่ละคนได้ชื่ออะไรแล้วเราจะไม่บอกกันนะแล้วเราก็ random เราจะแบ่งเป็น2ทีมให้เราเรียกชื่อกันโดยที่คนที่เรียกชื่อเนี่ยคือคนที่มีพื้นที่ว่างทางขวาถ้าชื่อคนนั้นเป็นทีมของตัวเองแล้วครบทั้ง3คนก็จะได้คะแนนไป ซึ่งทีมเนี่ยเราจะ random แล้วมาดูกันว่าใครจะได้คะแนนเยอะที่สุด
วัดกันคะแนนแต่ละคนเลย
อธิบายคร่าวๆมานี้ก่อน
ใช่อันนี้เราจะเล่นกันทั้งหมด5เกม
ถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปเกมแรกกันเลย
ฮะ
เกมแรกเนี่ยก็จะเป็นชื่อของแต่ละคนเลยก็คือมีน้องทีมีน้องโอ๊คมีดิวมีปอนมีอาร์มก็คือผมแล้วก็น้องโบนะครับผมได้สีแดง
แดงคือโบอาร์มแล้วก็ดิวส่วนสีเหลืองคือผมโอ๊คแล้วก็ทีข้างๆน้องดิวฝั่งขวามือว่างดิวจะเป็นคนเรียกชื่อก่อนแล้วดิวต้องหาชื่อของสีเดียวกันเนี่ยให้เจอ
น้องดิวเริ่มได้เลยครับ
โบนัสครับ
เสียงแรกลั่นมาก่อน
ที่อะไรเนี่ย
น้องที
อันนี้ข้างขวาน้องทีว่างปุ๊บทีเรียกเลย
ใช่อ่ะ
โอ๊คครับ
ที
เฮ้ย ยังไม่โดนเรียกด้วย ปอน เอา
ง่ายแล้ว
เอาแล้ว
เรียกให้ถูกนะ
โอเคเลือกคนที่ยังไม่ได้เรียกอ่ะอาร์ม
โอ้ย
ยังไม่เรียกจริง
ก็ไม่รู้อ่ะไม่รู้เหมือนกันว่าใครไง
โอ้
เรียกกูไปทำไม เรียกกูไปทำไม
ไม่สนใจเกม
อย่าเมออย่าเมอ
อาร์มครับ
เรียกให้ถูกนะ อันนี้คือชนะเลย
มึงเหลืออีกแค่คนเดียว
แล้วมึงจะชนะเลย
ไอชิ ไอดิว
งงกันเลย
เรียบร้อย
เหลืองชนะ สีเหลืองได้คะแนนไป
เกมประมาณนี้
โอเค
โอเคครับเกมที่2สีแดงจะมีผมมีโบนัสแล้วก็มีอาร์ม
นี่ ใช
ใช่
ส่วนสีเหลือง่ก็ดิวทีแล้วก็โอ๊คนะฮะ
อ่ะฝั่งขวาฝั่งนู้นก็คือของผมเพราะว่ามันจะเป็นวงกลมอย่าง
ใช่
ใช่แต่เดี๋ยวเราจะรอบนี้เราเปลี่ยนชื่อเราจะไม่ใช่ชื่อ
นี้ใช่ไหม อ่า
เออ
คนตรงนี้แล้วเราจะใช้ชื่อหมวดหมู่ของเรื่องโดเรมอน
เออ
โอเคมาฮะเกมที่2เริ่มเลยครับ
ผมขอเลือก เดคิซุงิครับ ไม่มีเหรออ๋อ
โอเค
เอา
อ่า ผมขอเลือกซูเนโอะซูเนโอะ
เฮ้ยจบแล้วเหรอเฮ้ย
เอาเฮ้ยเอา
จบแล้ว
อะไรวะ
จบเล
เฮ้ย
ย
สีแดงมันอาถรรพ์ปะเนี่ย
ยังไม่ได้เล่นอะไรเลย
เป็นไง
สีเหลืองชนะ
คนที่ได้คะแนนก็ได้แก่น้องดิวโอ๊กแล้วก็ที
โอ้
นี่เราก็ได้สีทุกคนแล้วนะฮะสีแดงก็คือผมดิวแล้วก็อาร์มนะฮะส่วนสีเหลืองก็คือโบนัสโอ๊คแล้วก็ทีเฮ้ยทำไมสองพวกมึงสองคนพูดกันเลย
ใช่ครับ มึงล็อกไพ่ปะเนี่ยทำไมมันสีเหลืองอีกแล้วอ่ะ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
อันนี้เดี๋ยวชื่อหมวดหมู่น้ำอัดลม
น้ำมันลม
โอเคเกมที่3เริ่มครับข้างน้องดิวขวามือว่าง
เอ่อ มิลินดา เฮ้ย
เก่งมากน้องดิว
เฮ้ย
เฮ้ยพี่เรียกถูกชนะเลย
ชนะตรงไหน
เขาอะชนะ
อ๋อ เขาแดงสอง
อ๋อเหรอ
มีสีแดงมีสีแดง
งั้นเรียกมันออกมาดิ
ได้ โค้ก
โอ้ยเหี้ย
เรียก ไอ้เหี้ยทำไมใจมึงคิดอยู่แล้ว คิดอยู่แล้วต้องเป็นมึง
แฟนต้า
โอ้ย
ขยับขยับไหนเฉย
เดี๋ยวแป๊บนึง
โคก
เออ เอ๊ะ
เย้
เหี้ยอะไรวะ
เด็กคิดสิ่งนี้เด็กคิดสิ่งนี้
มันตายไปแล้ว
แฟนต้าผมว่าแฟนต้า
เอา
ได้อยู่
อ่า
เอส
ปกติ
โอ้ย
กูดีกว่า
โอ๊ก
ใครนั่งดีวะกูดิ
กูสองคนยังไม่รู้ แกให้ถูกนะ
ค็อกเทล
สไปร์
เนี่ยรักกันจริง
ชื่ออะไรวะ เออ
ไม่บอก
มิลดา
มิลินดาไม่ใช่มิลินดามันเกมป่ะ
เอาใคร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 
เอาโค
สีแดงมันอาถรรพ์ไม่ได้ยังไม่ได้คะแนนเลย
ไอ้เหี้ยกูยังไม่ได้ลุกเลย กวางงานเลยมันต้องมีคนพูดเป๊ปซี่บ้างสิวะ
โอ้สีแดงก็คือไม่ได้คะแนนอีกแล้วคนที่ได้คะแนนคือน้องทีน้องโอมแล้วก็น้องโบ
ไอ้เหี้ย
ได้คะแนนเลยอ่ะไอ้สองตัวนี้มันอยู่ทีมเหลืองตลอดเลย
ไอ้เหี้ย ไปแนวเก่งแล้ว
ก่อนจะไปเกมที่4เราฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องสุขุมมิตรของเราไว้ด้วย
ครับฝากด้วยครับ
ไปเกมที่4กันเลย
ได้
รอบที่4มีใครได้สีแดงกันบ้างครับ
มีผมมีโอ๊คแล้วก็มีอาร์ม
สี่ตาติดแล้วอ่ะ
นี่ก็สี่ตาติดแล้ว
สีเหลืองคือมีทีมีน้องโบแล้วก็มีดิวอันนี้ชื่อหมวดผลไม้
ผลไม้
รอบนี้ขอสีแดงชนะหน่อย
ทำลายอาถรรพ์สักนิดนึง
มาเดี๋ยวเริ่มที่โอ๊คก่อนขวามือโอ๊คว่าง
น้อง สีอะไรอ่ะ
สีแดง
อ๋อ
สีแดงอาจจะ
น้อง ส้ม
อะไรกันนะ
ไอ้เหี้ยเก่งมากสุดยอดสุดยอดสุดยอด
กล้วย
กล้วยกล้วย
เอา
แม่นเกิน
แม่นว่ะแม่นว่ะ
มะม่วง
เฮ้ย
เฮ้ย
สุดยอดเลย
อยากให้ถูก
กล้วย
กล้วยอีกแล้ว
เฮ้ย เอาคนนี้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 
คนนี้
เอาคนนี้เอาคนนี้
คนนี้
มะม่วงมะม่วง
ไป ไอ้เหี้ยเหลือใครวะ
เหลือเยอะเลยเรียกกันอยู่3ชื่อเลย
อ๋อ มังคุด
งั้น
ไม่ดูเลยชื่ออะไรวะ
เอ้าแย่แล้ว
โอ้เรียกอะไร
ชื่อเหี้ยไม่เรียกวะ
แย่แล้ว
เอาแล้
เพื่อนกูแย่แล้ว
แอปเปิ้ล
ยังไม่
โอ้
Mango
อะไรวะ
ว้าว
ยังไงยังไงยังไง
มึงเอามันออกมึงเอามันออกก่อน จำได้ไหมเนี่ย
มังคุด
อ้าวลืม
ลืม
กูลืมจริงด้วย
นั่งนานนั่งนาน
นี่นั่งอยู่เพื่อนกัน
แอปเปิ้ล แอปเปิ้ล
ไอ้เหี้ย เมื่อกี้ไม่อยู่
สะดุ้ง
กูปะวะ
ชื่ออะไรนะ
ต้องเอาคนนี้ออกก่อนเอาคนนี้ออก
คนนี้ชื่ออะไรวะ ส้ม
เฮ้ย
มังคุด
เอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
พี่จะบอกนะ
เอามันออกแล้วพี่
ต้องเอาน้องโบออก ไม่
ไม่
มะละกอ
เออถูก
ถูกต้องถูกต้อง
และมึงเลือกให้ถูก
คนนี้ต้องออกมาใช่ไหม
แอปเปิ้ล
อืม เอ้า
อ่ะเรียกเขาเข้ามา
มะละกอ
เออ มันต้องอย่างนั้น
มันก็ไปวนลูปอะดิ
ใช่ไหมเออตอนนี้วนลูปแล้ว
ก็เลยงงว่าเอ้า
ตอนนี้วนลูปแล้ว
ไม่วน
ต้องมีวิธี
คิดนานไปจะลืมเอานะว่าเขาชื่ออะไรกันบ้าง
หมายถึงพวกกูเนี่ยจะลืมเอานะ
เอ้ยกูต้องเล่นยังไงวะ ให้มันยังไงดีวะ
ไอ้เชี่ยไม่อยากช่วยคิดเดี๋ยวลืมชื่อ
มังคุด
โอเคแอปเปิลมา
อ่ะมึงเอาใคร นึกชื่อเอาเนี่ย
หน้ามันดูหมดหวังอะ
ไอ้เหี้ยว่างเปล่าสัตว์
ออกมาเดี๋ยวนี้ไอ้มะละกอ
เอ้ย
เอ้าไอ้เหี้ยก็วนอยู่อย่างนี้
มังคุด
จำชื่อได้แล้วเนี่ย
มันไม่วน
ไม่วนเลย
มันไม่วน
มาอยู่ที่เดิมเลยเนี่ย
มึงเชื่อกูเถอะ
ก็เดี๋ยวพี่รู้พี่เอาผมไปตั้งนั้นแต่พี่ค่อยเรียก
ไอ้เหี้ยเอ้ยยังไงดีวะตอนนี้เหมือนเดิมแล้วอ่ะกูลองดูก่อนแล้วกันนะแพ้อย่าว่ากูนะ
เออไม่แพ้ไม่แพ้หรอก
มึงชื่ออะไรอ่ะมึงชื่ออะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ย
ส้มส้ม
อ่ะส้มส้มส้ม
ส้ม
เนี่ยส้ม
เอาแล้วครับ
ตรงแผลไหมเนี่ย
มะม่วง
มะม่วงมะม่วงกูดีกว่า
เอ้า เฮ้ย
สวัสดีค่ะพี่มะละกอ
ไอ้เหี้ยกูจำผิด นั่งนานไอ้เหี้ยกูจะเรียกมันอ่ะกูจะเรียกมัน
แผนอะไรพี่อะ
คือในหัวกูตอนแรกอ่ะกูอ่ะจะให้มึงอ่ะเรียกมันมานั่งนี่แล้วตรงมึงก็จะว่างใช่ไหม
เรียกกูออกไป
เออ
แล้วข้างน้องบอกก็ว่างอยู่ดี
กูชอบไงคนมีแผน
ไอ้เหี้ยจำผิดคนเลยสัสเลย
สีเหลืองก็ชนะไปอีกแล้ว
ไอ้เหี้ยทำอะไรอาถรรพ์ไม่ได้โอ้โห my god
มาเกมสุดท้ายเกมที่ 5 ทุกคนก็ได้สีแล้วสีแดงมีโอ๊กนะฮะมีดิวแล้วก็มีน้องทีไอ้ทีเปลี่ยนสีแล้ว
คือถ้ารอบนี้สีเหลืองไม่ชนะกูว่าเป็นที่คน
สีเหลืองก็คือมีโบนัสนะฮะมีผมแล้วก็มีอาร์ม
ใช่
โอเคหมวดชื่อรอบนี้นะฮะก็คือเรื่องพรหมลิขิตนะครับก็คือเป็นภาคต่อจากบุพเพสันนิวาสที่
ใช่
นี่กำลังฮิตในช่อง 3 เลย
ภรรยาผมดูทุกวันเลย
จริงเหรอ
ไม่ได้นอนเลย
ดูผมลิขิตเหรอครับ
ดูสุขุมมิตรครับ
ใครเคยดูบ้างลองอธิบายเรื่องนี้ให้ฟังหน่อย
เอางี้สามคนเนี้ยคือโป๊ปสามคนเลยเป็นโป๊ปสามคนนั่งอยู่ด้วยกัน
โอเคตอนนี้เราแบ่งสีได้แล้ว แล้วก็ชื่อทุกคนก็ในการ
ใช่
ที่เรียบร้อยแล้วนะฮะเริ่มเกมเลยนะฮะฝั่งมือดิวว่าง
มันแม่นเลยเพื่อน
แม่นๆเลยนะ
แม่นๆเลย
กระเกต
แม่นเกิน
ผมจะให้พี่ล่อนี่
แหน่ เรื่อง
พอเรื่องยังไง เลยครับ
ไม่ถูกเรียกใครวะ
ไม่รู้
เรียกใครวะ
ผู้ตัน
โอ๊ะตังแล้ว
ไอ้เหี้ยใครไปบ้างแล้ววะเอาออกใช่ไหม
ใช่
ใช่คุณเรียกเข้าไปเมื่อกี้
จำไม่ได้
จำไม่ได้กัน
ออกมาได้ไอ้เรื่อง
เรื่องไปนู่น
เอาเพิ่งเรียกกูไปกูเดินอีกแล้วเนี่ย
กูตานเรียกไปยังวะ
เจ็บไปแล้ว
เฮ้ยอย่าใบ้ดิเฮ้ย
ดูอยากชนะมาก
เกสุรัง
เอ๊ะ
สวัสดีครับ
ลุกหมดแล้วเหลือแค่
เหลือแค่ผม
มึงยังไม่ลุก
เอ้ยเหลืออีกด้วย
เรียกไปหน่อยเรียกไปหน่อย
อยากลุก
ไม่หลงกลหรอก
เอา
พวกเข้ามามึง
ไอ้เหี้ย
เรื่องมึงมานี่
อ๋อโอเคโอเค
เหี้ยใครวะเนี่ย
พี่ปอนออก
บอลออก
หรือเปล่าวะ
ตาล
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยไม่รู้ที่เดิมเลยตัด
คุณฤทธิ์
ใครได้ลิฟต์เฮ้ยกูรู้แล้ว
เรื่อง
อย่านะมึงต้องไม่เอาชื่อคนที่ยังไม่เรียกออก ต้องไม่เอาชื่อคนที่ยังไม่เรียกออก
อ๋อเอา พ่อเดชพ่อเดช
โอ้ยสัตว์
เฮ้ย
แม่งเลยด้วย
ชื่ออะไรวะ
เอาเข้าไป
ชื่ออะไรวะ เกสุรังเกสุรัง ไอ้เหี้ยกูบอกแล้วมันเป็นคำสาปของสีแดง
เป็นสีจริงเหรอวะ
รอบนี้
สีเหลืองชนะอีกแล้ว
เป็นผม กูบอกแล้วไม่ได้เป็นที่คนเป็นที่สี
คนที่ได้คะแนนก็คือผมนะครับอาร์มแล้วก็โบนัสนะครับ
เกมวันนี้ก็จะประมาณนี้แหละครับก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับหรือว่าคอมเมนต์กันเข้ามาได้ว่าเฮ้ยเกมนี้สนุกจังเลยอยากให้เอามาเล่นด้วยกันอีกหรือว่าอยากให้แขกรับเชิญคนไหนมาเล่นเกมนี้ด้วย หรือแขกรับเชิญคนไหนเห็นอยากมาเล่นเกมนี้ทักคอมเมนต์มาได้เลยเราจะพาคุณมาเล่นเกมสนุกๆแบบนี้นะครับ
และในรายการทำไปเล่นเนี่ยเราจะวนเวียนเกมเรื่อยๆถ้าอยากเห็นเกมอะไรก็คอมเมนต์มานะครับผมก็เรามีคลิปลงทุกวันใช่ไหมน้องที
ใช่ครับ
จะส่งไวดิ
มีทุกแพลตฟอร์มนะครับ IG TikTok YouTube Short
Facebook
Facebook
ก็ลงทุกช่องทางลงทุกวันนะฮะก็ฝากติดตามไปด้วย
ใช่ก็สำหรับวันนี้ก็
ลาไปก่อนครับ
สวัสดีครับบ๊ายบายไว้เจอกัน